เสื้อสาดแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานให้ฮักแพงกันไว้ อย่าสิไล่ลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเขา อย่าสิละโคตรเสื้อเที่ยวไปย่องผู้อื่นดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการเสียงชุมชนคนไทบ้านตามสไตล์พ่อใหญ่ณรงค์เว้าบ่จงครับ มื้อนี้กะเป็นวันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับพี่น้อง เว้าอยู่บ้านอยู่ซองเว้าอยู่บ้านหนองหอย เทพเทวันตำบลจระเข้อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ คนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นมื้อนี้เออมื้อสันวันดี ผู้ใดน้อสิโชคดีแน่น้อ นะครับก่อน ก่อนที่มาฮอดมื้อนี้เช้านี้นะครับ แต่ละคนฝันว่าจังได ส่วนผู้ขาก็ฝันคือกันนั่นล่ะ เทิงหลับเทิงตื่นฝันฝันจักเป็นหยังบ่เลยบ่ปะติดปะต่อ แต่ต่ำจำใจความได้ว่า คน หลายหลาย อาศัยทางน้ำน้ำแม่น้ำว่าซั่นว่า มีเด็กน้อยนักเรียนไปโรงเรียนคือมันสิเปิดมื้อนี้มื้อนี้ล่ะหรือฝันว่าเด็กน้อยสิไปโรงเรียนบุ ว่าเด็กน้อยนักเรียนใหญ่เทคนิครุ่นเป็นบ่าวเป็นสาวนี่ล่ะขี่เรือ เฮ็ดเป็นคือจังแท่งน้ำคือจังแพเนี่ยนะ ไหลไปตามกระแสน้ำไปโรงเรียนว่าซั่นว่า หันน้ำสิตีเป็นหยังไงน้ำตีเป็นหนึ่งติหึ เออ เลขมันสิอยู่ต่ำบ่หึ น้ำหนึ่งแต่ว่านักเรียนผู้ชายผู้ชายตีหยังผู้ชายตีเป็นห้าติ เอ้าหรือสิสิบห้าอันนี้ผมฝันเดาเอาซื่อๆดอก แต่ว่าเลขดังได้ยินข่าวว่ามาหลายโตโพด ถึงศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่แปด จักว่าเป็นหยังต่อแม่นหยังแน่ล่ะมุนอุ่ยปุยอยู่ <laughs> คนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นครับพี่น้อง ผู้ไปขายลอตเตอรี่ก็อ่ะ นะครับเออเว้าเรื่องข่าวลอตเตอรี่เนาะพี่น้อง เห็นบ่เห็นคลิปบ่ผมเห็นเมื่อวานเนี่ยโอ้ยผมหลุดศูนย์หายศูนย์ขาด ป้าเขาคนนั้นล่ะเบิ่งแล้วเราอยู่จังหวัดเลยเด้ แต่เราไปขายอยู่ทางใต้ทางสุราษฎร์พุ่นล่ะ ไปหมองคิวรถตู้ แล้วผมละเงิดหลายอันผู้ชายไปถีบนะ ไปถีบป้าคนนั้นไปถีบยอดนานะ ย้อนแล้วเว้าว่า เออ ผู้ที่มาซื้อไอ้บักบักมันมาถีบมันป้าน่ะนะว่าขายลอตเตอรี่เกินราคา เดี๋ยวสิแจ้งจับตัวนั้นตัวนี้ ป้าเราก็บ่สนใจดอกเพราะว่าป้าเราเคยขายอยู่หันมาสิบปีแล้วครับคนเมืองเลยอ่ะคนภาคอีสานเฮานี่ล่ะแต่ไปหากินทางภาคใต้ เราก็บ่สนครับ แล้วเราก็ยืนแล้วว่ามันสิเลือกสิเว้าเราก็บ่ฮู้ว่าเขาสิถีบเนาะ เล่าก็ว่าไอ้ผู้ชายน่ะว่าเดี๋ยวไปแจ้งจับเอาแล้วเงินรางวัลค่านั้นค่านี้ล่ะว่าน่ะนะ แจ้งรางวัลนำจับ ป้าเราก็เลยบอกว่า โอ้ยหันมันจับมันมันก็จับยากอยู่ดอกส่วนสิได้เงินรางวัลอันแปดสิบบาทเอามาเนี่ยมันบ่มีกำไรดอกว่าซั่นว่า จริงๆไอ้เรื่องแปดตอรี่เรื่องลอตเตอรี่นะครับราคาแปดสิบบาทมันหายาก มันเฮ็ดบ่ได้มันแก้บ่ได้ดอกพุ่นมันผิดมาตั้งแต่ต้นตอพุ่น มาฮอดปลายทางมันก็ ราคาส่งกันก็สิบ่แปดแปดสิบบาทต่อติที่ผมฮู้ แล้วเขาสิมาย่างขายมันสิได้กำไรจักบาทครับเขาก็ต้องมาขายร้อยโดยปกติเนี่ย ถ้าผู้พ่อค้าแม่ขายเขาบ่มาขายขาดทุนดอกให้ขายขาดทุนเขาบ่มาเฮ็ดดอก อันนี้คือประเด็นหนึ่งครับ มันแก้บ่ได้ครับ ไอ้ละประเด็นที่สองก็คือว่าไอ้ผู้ชายเนี่ยที่ไปถีบเขานั่นนะ ไปถีบเขาด้วยสาเหตุหยัง การถีบยอดนาเนี่ยมันบ่แม่นแค่ทำลายร่างกายเด้ครับอันเตะยอดนาเตะปากมึงเด้เตะหยัง มันหมายความว่ามันเป็นการหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เด้ครับ มันบ่แม่นแค่ทำลายร่างกายกันเด้ที่ประชาชนเห็นแล้วเลยเดือดแล้วบักนี่เป็นผู้ชายครับ ไอ้บักถอนขนดังยืนอยู่นั่นนะอยู่ในคลิปมันจะเป็นหยังจังบ่เฮ็ด บ่ซอยเหลือกันบักนั่งโต๊ะข้างๆก็บ่ซอยเหลือกัน โดนๆจังเห็นผู้ชายสองคนที่อยู่ข้างๆจังชู้ปากอุ้มป้านี่ขึ้น นี่แหละครับสถานที่มองเนี่ย มันเป็นแหล่งอีหยังอ่ะ พี่น้องภาคใต้พี่น้องจังหวัดสุราษฎร์นายทาขนส่งเนี่ยไปเบิ่งแน่บ่ครับ เพราะมันเป็นอันตรายเด้ครับ เห็นคนตีคนฆ่ากันถีบกันทำลายร่างกายกันเป็นผู้หญิงเลยอย่ามาเฉยได้อ่ะ เบิ่งดูสภาพจิตใจคนมันสิเป็นจังไดอะครับ จิตใจนั้นมันเทือนเทือนถอยซะเหลือเกินที่ผมเห็นคนก็เลยแชร์ก็เลยเป็นประเด็นทางสังคมเอ่อเป็นประเด็นทางสังคมบ่แพ้กันกับสาวแบงค์สาวธกสด่าไทบ้าน ฆ่าคนน่ะ ฆ่าได้ครับ แต่ว่าหยามเนี่ยอย่าไปหยามครับ มันโกรธหลายเด้ครับมันโกรธหลายก็ไปฆ่าเด้มัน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 เว้าซื่อๆมันหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์น่ะ แต่ก็นี้ยินข่าวว่านายท่าหรือพวกบริษัทรถร่วมตัดนายนี่ออกแล้วล่ะบ่ให้มาแล่นครับ แม่นไปแล่นไสเขาก็บ่มีคนขี่นำถ้าโชเฟอร์เป็นจังซี่เกิดดีวันดีมัน บึงบักหนึ่งร้อยแปดสิบเฮ็ดจังไดล่ะผู้โดยสารน่ะสภาพจิตมันบ่ปกติครับบ่ปกติแล้วครับบ่สมควรที่จะต้องมาทำงานสาธารณะ มาทำงานกับประชาชนพี่น้องลูกเมียครอบครัวกันออกมานี้เลยครับ ถ้าเป็นบุคคลอย่างเป็นบุคคลอันตรายเด้ครับนี่นั่งอยู่ซื่อๆป้าเราก็เราก็ยืนอยู่ซื่อๆ ผู้ใดสิฮู้จักว่าบักนี้มันสิมาถีบยอดหน้า แล้วไอ้พวกข้างๆกับพ่อปันกันแหมพวกผู้ชายเห็นแหมเบิ่งดู แล้วผมมาฟังคำสัมภาษณ์ของป้าคนนี้จากจากสื่อ เล่าก็เว้าคือยังผมเว้านี่ล่ะ เล่าก็บ่ได้เอาผิดเอาโกรธผู้ใด เล่าว่าถ้าชายบักถีบหน้าน่ะมาขอโทษเล่าก็สิให้อภัยเล่าบ่อยากเป็นเรื่องเป็นราวเล่าอยากจบ แต่โลกโซเชียลบ่จบเขายังขุดคุยหากันอยู่ครับ มันบ่แม่นแค่การถีบ ยอบยอดหน้าหรือแค่ทำลายร่างกายนั่นมันหมายถึงการหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ความเป็นคนครับ และจิตใจคนที่อยู่รอบข้างเนี่ย เป็นอีหยังเป็นหยังบ่ฟ้าวไปซอยเป็นหยังบ่ฟ้าวไปห้ามกัน หรือนอกก่อนนำกันหรือมีสภาพจิตคือคือกัน ฉะนั้นผมบอกว่าเออมันคิวรถตู้นี่มันเป็นอันตรายเนี่ยมันสิเป็นแก๊งอีหยังจักอย่างเนี่ย ในเมื่อเห็นคนทุกข์ร้อนแล้วปกติผิดวิสัยของคนเด้ ขนาดโลกโซเชียลเห็นเขาก็ยังเป็นเดือดนะครับเขาบ่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็ยังเป็นเดือด แต่พวกอยู่ในเหตุการณ์กลับนิ่งเฉยนี่แหมผมว่ามันผิดปกติแล้วครับคิวรถตู้นี่ มันดังกันไปทั่วโลกเลยล่ะครับสิมีคนไปกล้าขี่กล้าขึ้นบ่ล่ะ เออทางหลวงรัฐจะต้องเข้าไปจัดการครับขนส่งก็ต้องเข้าไปจัดการทั้งจังหวัดก็ต้องเข้าไปจัดการ มันบ่แม่นแดนสนธยาแดนแก๊ง มาเฟียเด้ครับมันเป็นหม่องที่สาธารณะเป็นอันตรายต่อบุคคลน่ะถ้าบุคคลบ่เข้าไปเอ่อถ้าบุคคลที่บ่รู้แล้วเข้าไปในตัวนี้ ถ้าเกิด วางยาสลบหรือปล้นจี้น่ะมันเป็นจังไดล่ะ มันมองได้หลายอย่างครับรู้สึกว่ามันบ่ปลอดภัย และบ่บ่ บ่เป็นตาไปใช้บริการโดยความคิดของผม โดยปกติผมก็บ่ได้ไปไสมาไสดอกครับ ถ้าไปผมมีพาหนะส่วนตัวผมไป ขี่รถสาธารณะเดี๋ยวนี้ผมก็บ่ใครไปขี่คือเก่าครับผมย้าน ผมย้านมันขับบางทีมันแล่นเร็วขี่แต่สมัยไปเรียนหนังสือนี่ขี่อยู่แต่พอใหญ่ขึ้นมามี รถมีลาของเจ้าของก็ใช้รถใช้ลาของเจ้าของไปเองสะดวกสบายก็ นะครับถ้าบ่จำเป็นก็บ่ไปแวะหม่อง ข้างทางหม่อง ที่บ่ฮู้จักนะครับ การเดินทางของผมนี่นะครับผมสิไปเฉพาะในแหล่งที่ผมฮู้จักแล้วเป้าหมายอยู่หม่องใดก็ไปหม่องหั้นสิบ่แวะซิกแซกไปหน้ามาหลัง เพราะว่าบ่ฮู้ว่า อีหยังมันสิเกิดขึ้นกับเฮา เห็นบ่ขับรถขับลาไปเฉี่ยวไปชนไปหยังกันโอ้ย ไปฆ่าไปตีกันซุมื้อนี่อันตรายครับพี่น้อง คนในชุมชนคนใน บ้านเมืองเฮานี่อันตราย บ่แม่นอันตรายแต่โจรผู้ร้ายเด้ครับเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่ก็อันตรายอยู่คือกัน บ่ว่าสิเป็นข้าราชการตำรวจหรืออิหยังก็แล้วแต่ครับ อันนี้ผมหมายถึงว่าบางคน บ่สมควรที่สิเข้าไปใกล้แม้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็สร้างเป็นตำรวจก็สร้าง นะครับบ่ บ่น่าเชื่อใจเลยนี่ซุมื้อนี่ตามคลิปตามข่าวที่ที่เห็นกัน นะครับ อันนี้ก็เลยมาเว้าในรายการเสียงชุมชนคนไทบ้านคุยกันกับพี่กับน้องซื่อๆดอกนะครับ ขอบอกพี่น้องก่อนว่าครับรายการนี้เป็นรายการที่เฮ็ดขึ้นมานะครับเพื่อพูดคุยสนทนากัน ส่วนสิเป็น มีเนื้อหาสาระอีหยังแน่เนี่ยก็ ก็แล้วแต่พี่น้องสิฟังกันครับเพราะว่ามันบ่มีสคริปต์ นะครับผมก็เว้ากันแบบพื้นๆแบบไทบ้านเฮานี่ละ เคยเว้าเคยจากันอยู่ใต้ห่มหมอกห่มไม้นะครับจังหม่องเฮียนที่ผมอยู่หน้าบ้านผมเนี่ย ผมก็เฮ็ดสวนยอมไว้เป็นผักสวนครัวรั่วกินได้ก็มาเฮ็ดอจ้อนะครับไว้ถ้ามองถ้าพัก คนไปคนมาก็มาพักดีเด้ล่ะ บ่แม่นว่าคนสิสิเขามาพักมาแวะมาเล่นบ้านผมนกหนูปูปีกมันก็โอ้มาเพิ่งผ้าอาศัยนำครับ พี่น้องสิได้ยินเสียงนกฮ้องจุกแจ๊กจุกแจ๊กจุกแจ๊กแล้วก็อยู่ข้างทางคนผ่านไปผ่านมาอันนี้เป็นวิถีชีวิตแบบไทบ้านไทบ้านครับเป็นมุมหนึ่งที่ผมเฮ็ดไว้ นะครับสำหรับมานั่งพูดคุยกับพี่กับน้อง ที่อยู่ทั้งอื่นทั้งไกลอยู่สหรัฐอเมริกาอยู่มาเลเซียหมู่นี้ก็มีหรือทุกทิศทั่วไทยที่เปิดคลิปผมเปิดเฟซผมแล้วก็พ่อนะครับก็ถือว่าเฮาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันสนทนากันแบบสบายๆครับ ก็มีเรื่องของกระแสสังคมแน่ก็มีเรื่องงานการเจ้าของที่สิเฮ็ดแน่ นะครับส่วนมากก็เป็นเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนคนฐานรากคนรากหญ้าไทบ้านเฮา เมื่อวานนี้ฝนก็ ตกอยู่ดอกครับพี่น้องแต่ว่าตกบ่แห้งเท่าใด มันก็สิครึมๆลงมา ก็หันบ้านเฮาก็ว่าตกพ่อหงบวกคุ้ยอจอไอแจ๊ะนี่ล่ะ แต่ว่าก็ยังดีเพราะว่า ข้าวที่ไปว่านไว้มันก็เกิดเป็นนอขึ้นมานอกล้าแล้วล่ะถ้าฝนตกลงมามีน้ำหงอยู่มันก็ ฟ้าวใหญ่อยู่เด้ล่ะข้าวมันก็อยากให้คนกินอยู่ แต่ว่าถ้าตกบึ้มลงมาอีกนี่น้ำท่วมเนี่ยก็ถือว่า โอเค นะครับแต่ว่าอย่าท่วมหลายถ้าท่วมคักๆก็ ตายคือกันเด้ข้าวก็ได้มันบ่ตายแต่หญ้าเด้อ่าข้าวมันก็ตาย ฉะนั้นปีนี้ผมคาดว่านี่ ถ้าเดือนสิงหาบ่มาแล้งรัดก็สิได้กินข้าวอยู่ แต่ว่าถ้าตกเดือนกรกฎา นะครับมันไปเว้นเดือนสิงหาตกกันยา ไปตุลาเนี่ย ได้กินอยู่ครับพฤศจิกาก็ได้เกี่ยวอยู่ แต่ว่าเว้าถึงเว้าปีที่แล้วนะครับ ปีหก หกสองที่ผ่านมาเนี่ยแล้งเบิดครับ แถวเขตบ้านผมเนี่ย เรียกว่าบ่ได้กินเลยล่ะข้าวบ่ได้กินจักเม็ดบ่ได้เกี่ยวจักต้นเลย ต้องซื้อข้าวกินโดยปกติชาวไร่ชาวไร่ชาวนาเฮานี่บ่ได้ไปซื้อข้าวดอกครับ ได้ซื้อแต่กับ แต่ปีนี้เนี่ยครับซื้อทั้งกับซื้อทั้งข้าว โอ้ยนะครับโควิดก็มาเข้าอีกคิดเบิ่งครับสภาพมันสิเป็นจังไดบ้านเมืองเฮานี่ นะครับเรื่องปากท้องบ่ต้องเว้าถึงครับเดี๋ยวนี้เดือดร้อนนัก นะครับสสที่เลือกเข้าไป นะครับผมก็บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเด้ล่ะเห็นแต่อยู่ในรูปเห็นแต่อยู่ในเฟซ เออ แล้วก็ทำโครงการนี้ยังที่เสนอเข้าไป ผมก็คิดว่าเขาฮู้อยู่ดอกแต่เขาบ่อยากมาใกล้ ผมเองก็เลยหมู่พวกเพื่อนฝูงคุยกันเอ๊ะจังซี่ล่ะเนาะสสคนที่เฮาเลือกไป เขาก็ได้เป็นแล้วเฮาไปคิดต่อเขา เขาก็แล่นหนีเฮาซ้ำซะ เขาก็ไปเว้าแต่เรื่องของเขาพุ่นละเรื่องข้างบนเรื่องของเขาสิได้ประโยชน์ละรัฐมนตรี เอ่อสิปรับสิย้ายคอรอมอสิงบเงินงบประมาณมาเท่าใดเขาก็สิเว้าแต่เรื่องของเขาล่ะแต่เรื่องปากท้องของเฮานี่ เขาแทบสิบ่สนเลยครับสิบ่มีคนสนใจเลย สิบ่เห็นสสลงมาท้องถิ่นนำความเดือดร้อนของพี่น้อง อ่าไปพูดไปคุยในสภาเลย แต่ว่าตอนที่เขาเว้าเขาก็ฟังเสียงคร่าวๆจังซี่ล่ะคือเบิ่งหนังเบิ่งละครแล้วเขาก็จับไปดินไปเว้าซื่อๆดอก แต่การลงมาสัมผัสหาข้อมูลอย่างแท้จริงบ่มีครับสส ฉะนั้นผมก็เลยว่าเออจากนี้ต่อไปเด้อ ถ้าพี่น้องเฮาร่วมกลุ่มกันได้ตั้งพรรคการเมืองถ้าคนฐานรากคนไทบ้านเนี่ย ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาครับ ผมสิเลือกผู้นั้นล่ะครับ ไอ้ส่วนที่เห็นเป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยแล้วแต่ผู้ใดสิเลือกความคิดผมเด้ แต่ว่าผมว่ามันบ่ใส่ทั้งใส่บ่ได้ทั้งองค์คาพยพเลยล่ะบ่ว่าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล ส่วนตัวผมครับ แต่ว่าคนอื่นผมบ่ฮู้ แต่ว่าไอ้ที่คนเก่าผมสิบ่เลือกผมสิเลือกคนใหม่ครับพรรคใดที่มันเกิดมาใหม่เนี่ยตามรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย เออร่วมตัวกันมาเบิ่งดูครับ ผมสิเลือก ถ้าเฮาได้ปั้นสสของเฮาสักคนน่ะยามมีเรื่องมีเล่ายามเฮาต้องการ น่าสิเข้าถึงน่าสิเข้าหา น่าสิเข้าได้ใกล้ชิด แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยก็พ้อกันอยู่ครับ แต่ก็พ้อกันห่างๆพ้อกันซากๆล่ะพ้อแบบว่าเขาบ่อยากพ้อเฮาพุ่นล่ะ ฉะนั้นผมขอประกาศเลยครับว่า เพื่อนพ้องน้องพี่พี่น้องทั้งหลาย ขับไปโปรดไทบ้าน เฮาก็จำไว้แหน่สสที่มันมาหาเฮามันอยากได้มันอ่อนน้อมถ่อมตนใส่เฮามันเอาของมาแจกเฮา มันก็อยากได้เพื่อไปสร้างแต่ผลประโยชน์ของมัน แต่พ่อเฮา อยากได้ ให้มันซอยเหลือเรื่องการงานการอาชีพเรื่องอย่างต่างๆหาโตมันบ่พอ ขอประทานอภัยครับที่เลือกมันครับ มันบ่ผิดดอกเพราะว่าเฮาเป็นประชาชนคนเลือกเขาครับ แต่ว่าผมอยากประกาศว่าถ้ามีคนลงใหม่สสใหม่ใส่ของใหม่ซะ ไอ้ของเก่าอยู่นี่ผมว่ามันใส่บ่ได้ดอกเสียเวลา แล้วก็ขอเสนอท่านดอกเห็นด้วยกับท่านดอกเตอร์สมคิด ชงให้รัฐบาล ยุบสภาครับ เพื่อว่าจะได้สมน้ำหน้าพวกสสที่เลือกไปมันบ่ได้ประโยชน์ครับ อืม หันบ่บ่เห็นโลงศพบ่หลั่งน้ำตาหันบ่ยุบสภาบ่มาหาว่ามาหาประชาชนยุบซะครับ ไปอีกจักเดือนสองเดือนฮอดเดือนตุลาก็ยุบซะ เออยุบซะ อ่าดีก็ปฏิวัติดอกอยู่ดอกเพราะว่าเบิ่งการเมืองแล้วมันมันไปบ่ได้แล้วก็มันบ่บ่สร้างประโยชน์ให้อิหยังกับประชาชนบ่ว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลครับประชาชนบ่ได้ประโยชน์หยังเลยเดี๋ยวนี้ นะครับอดอยากปากแห้งพอได้มีความหวังไหมเนี่ยคือซื้อเลขนั่นล่ะ เออให้มันบ่เป็นท่าก็ยุบใหม่ซะโอ้ก็ยุบแล้วให้เลือกตั้งใหม่ซะผมเห็นดีอยู่ดีกว่าสิเขามาปฏิวัติรัฐประหารคนเก่าสิเข้ามาก็เข้ามาเพราะว่าผมสิได้ชำระคะคะแค้นกับพวกสสที่ผมเลือกเข้าไป อืมผมบอกจังซี่ตรงๆล่ะ แล้วแต่ผู้ใดสิว่าจังได๋ครับ แต่ถ้าคนใหม่เข้ามาผมสิกาคนใหม่ผมสิบ่เอาคนเก่าครับ แม่นสิเคยยกมือสวัสดีกันก็บ่เอาครับ ขอประกาศณตรงนี้ เออ ประกาศเลิกคบเลิกค้าแล้วกับพวกสสทั้งหลายนี่ครับ ถ้าบ่ซอยเหลือประชาชนเนี่ยครับ ยกเว้นว่าเจ้าสิกลับได้ยินเสียงผมเว้าแล้วกลับลงมาหาประชาชนประชาชนสนใจเรื่องใดก็เฝ้ากุลี่กูจอเป็นปากเป็นเสียงให้เขาครับ แต่ถ้าเป็นในลักษณะที่พวกผมที่เคยเดินเกมเขามากับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเครือข่ายอย่างต่างๆกลุ่มพี่น้องเกษตรกรก็ถือว่าไอ้พวกที่เลือกเข้าไปในในสมัยเนี่ยมันใช้บ่ได้ล่ะมันบ่มีประโยชน์ดอกครับมันบ่มาหาเฮาดอก มันอยากได้แต่เงินมันอยากมีแต่ตำแหน่ง แต่เรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนอยู่จังใดมันบ่สนมันไปเว้าแต่เรื่องของมัน นะครับเพราะมันทำของมันเขาสิจับกันแล้วสิติดคุกติดตารางมันก็เอาแต่เรื่องของมันครับแต่ว่าเรื่องของเฮาเนี่ยเรื่องของไทบ้านเนี่ยมันบ่เข้ามาหาครับจักมันไปหาไผผมบ่ฮู้บ่เห็นครับ อืม ท่านพ่อใหญ่ณรงค์เว้าก็เว้าจังซี่ล่ะเว้าบ่จงจังซี่ล่ะเว้าบ่เหลือไผเลยล่ะสำหรับนักการเมืองครับ แต่ว่าผู้ใดสิตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่ก็เอา ก็สิลองของใหม่ไปเรื่อยเพราะว่าของเก่ามันใช้บ่ได้ครับ หันเฮาปั้นคนล่ะปั้นนักมวยล่ะครับเชียร์ล่ะมันบ่ตีให้เฮาอ่ะ มันบ่สู้ให้เฮามันมีแต่เสียงเฟี้ยเสียกแล้วก็ถอยหน้าถอยหลัง หันเฮายุเนี่ยยังก็ตีย่องยังนี่ออกหมัดพอสุยๆเขาเนี่ยมันมัน มันบ่แม่นหรอกครับมันบ่แม่นหรอกครับสสยุคมุซุมื้อนี้ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมันบ่แม่นหรอก ผมเห็นด้วยกับท่านสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ครับยุบซะ เออยุบซะสภาชงยุบซะเห็นด้วย เพราะว่าหยังว่าติสสเนี่ย ก็คือเครื่องไม้เครื่องมือก็คือคนงานของเฮานั่นล่ะ ถ้าเฮาเลือกมาแล้วมันใส่บ่ดีมันบ่มีคุณภาพ ก็เอาทิ่มตัว นะครับ ก็เอาทิ่ม บ่ต้องมาสนใจมันเอาทิ่มไปเอาของใหม่มาใส่ เอาจนว่าของถูกใจเฮาพุ่นล่ะ นะครับ ฉะนั้นก็เลยเอา เว้าสู่กันฟังครับ เมื่อนี้โหนกระแสแน่เรื่องลอตเตอรี่เนาะ เออเรื่องผู้ชายไปถีบยอดนาน่ะเออมัน อันนี้บ่แม่นผู้ชาย เรื่องสองเรื่องไร่เรื่องนาเรื่องฮั้วเรื่องสวนเฮาครับฝนก็ตกแน่บ่ตกแน่ครับ แต่ปีนี้แล้งซ้ำซากคือปีที่แล้วโอ้ยจบเลยครับ เงินเยียวยาบ่พอดอก แล้วก็สามก็เรื่องสสเฮานี่ล่ะ ที่เลือกเข้าไปนักการเมืองว่าว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล มันบ่เข้าท่าแล้วล่ะครับมันบ่ซอยเหลือพี่น้องประชาชนหยังเฮาได้ดอก ยุบสภาซะ บ่เห็นโลงศพบ่หลั่งน้ำตา อ่าบ่ยุบสภาบ่มาหาประชาชน นะครับพรรคการเมืองใดตั้งขึ้นมาใหม่เลือกแม่งเอาพรรคนั่นล่ะของใหม่ไปเรื่อยเฮาความคิดผมเด้นี่ส่วนตัวครับแต่พี่น้องคิดอย่างใดเนี่ยก็บ่ฮู้ครับ อืม เอามื้อนี้ก็อวยพรอวยชัยให้พี่น้องถูกหวยรวยเบอร์กันสู่คนเด้อนะครับเพื่อจังโบราณโบราณเพิ่นว่านั่นน่ะ คนดวงดีไปขี่ก็พ้อเห็ด คนดวงซวยไปเก็บเห็ดก็เหยียบขี้เออ <laughs> เอามื้อนี้เว้าบ่โดนแล้วครับทักทายกันส่ำนี้ล่ะขอบคุณหลายๆที่ติดตามทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ก็มี สวัสดีครับ